เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ รองหัวหน้าพรรคก้าวไกลตาสว่างครับ นะบอกไม่มีพื้นที่ให้ทำก็ลาออกดีกว่า อืม จะไปทำอะไร ไอ้พรรคพวกนี้นะครับ มันมีพื้นที่แค่ให้สองสี่เจ็ดห้าแค่นั้นแหละ วันๆมันจะแก้แต่ท่านรัฐธรรมนูญ วันๆจะแก้แต่หนึ่งหนึ่งสอง วันๆจะเปลี่ยนแต่ระบอบนะ เปลี่ยนประเทศ มันไม่มีพื้นที่ให้ใครหรอกครับ มันมีพื้นที่ให้แต่ไอ้พวกไอ้ช่อนั่นแหละ นะ วันๆหมกมุ่นแต่สองสี่เจ็ดห้าน่ะ เออเนี่ยไอ้หัวหน้าพรรคคนใหม่นี่หนักเลย นะ ไม่มีแก้ปัญหาปากท้องอะไรหรอกนะ ไอ้ไอ้ที่หาเสียงไปเพื่อหลอกล่อคะแนนน่ะนะ ตอนนี้ก็ไม่ทำแล้วไม่อะไรละ มุ่งเน้นแต่จะแก้รัฐธรรมนูญ มุ่งเน้นจะแก้แต่ อ่า นะครับ หนึ่งหนึ่งสอง มุ่งเน้นแต่จะตามรอยคณะราษฎร อืม ลาออกก็ดีครับ อย่าไปอยู่เลยพรรคเนี้ย นะ เขาไม่มีพื้นที่ให้คนไว้เพื่อปากท้องพี่น้องประชาชนหรอก นะ มันก็แค่หลอกเอาคะแนนเสียงแค่นั้นแหละ ไอ้ที่ว่านโยบายอะไรนะ ค่าแรงขั้นต่ำ เงินคนแก่อะไรพวกเนี้ย มันคิดมาเพื่อหลอกเอาคะแนน เออ แต่เป้าหมายหลักของมันน่ะ คือแก้หนึ่งสอง แล้วก็ เดินตามรอยคณะราษฎร ใครไม่ตามรอยคณะราษฎรมันก็ไล่ออกหมดอ่ะ นะ อุดมการณ์มันชัดเจนอยู่แล้ว นะครับ ลาออกให้หมดซะนะ เออ ไปหาอยู่พรรคอื่นดีกว่า นี่ปรากฏว่าอะไรรู้ไหม ไหนบอกว่าคนเท่ากัน ปรากฏว่าไปทัวร์ลงเขาซะงั้น ไอ้พวกส้ม แบบแหมสงสัยหิวกล้วย แน่ <laughs> พอเขาลาออกบอกสงสัยหิวกล้วย เออ คนพวกนี้ไม่มีประสบการณ์ คนพวกนี้ใจร้อน นี่ไอ้พวกด้อมส้ม นะ ใครไม่เห็นด้วยกับมันก็ทัวร์ลงเขา บอกเขาเห็นหิวกล้วย เออ บอกไม่เป็นประชาธิปไตย นี่ไง เนี่ย นะครับ ดูไอ้พวกด้อมส้มดิ มันคิดว่ามันตัวเองนี่เหนือกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขา คิดว่าตัวเองนี่ประชาธิปไตยกว่าคนชาวบ้านชาวเมืองเขา นี่แกคือผลผลิตของไอ้ปิยบุตรอะ ที่มันโดนทัวร์ลงอะ นี่แหละ นะ สร้างผลไม้พิษ นะครับ สร้างวาทกรรมบิดเบือน นะ คนเท่ากัน สร้างวาทกรรมอะไรต่างๆ จนเป็นส้ม ตอนนี้เป็นส้มคลั่ง นะฮะคลั่งมาก ใครไม่เห็นด้วยกับมันมันก็ว่าไปทัวร์ลงเขาหมด ประชาธิปไตยตรงไหน นะ เออเที่ยวไป เขาเรียกว่าอะไรไปบูลลี่อ่ะนะ เออ ก็สมควรนะครับนะที่ว่าคนพวกนี้จะไม่ได้เป็นใหญ่เป็นโตหรอกนะยังไงก็เป็นฝ่ายค้านอยู่วันยังค่ำแหละ เออวนเวียนอยู่กับไอ้แค่แก้หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะนี่ถ้าเกิดยุบพรรคอีกก็เดี๋ยวก็โยนยุบอีกยุบไปเรื่อยๆยุบแล้วยุบอีกยุบต่อ นะครับ ไอ้พรรคกุ๊กไก่เนี่ยนะ เออ มันไม่เห็นคือแบบมันไม่อะไรเลยอ่ะอย่างอื่นมันไม่เอาอ่ะนะ วนแต่หนึ่งหนึ่งสองวนแต่จะแก้อยู่เงี้ย เออ เปลี่ยนหัวหน้าใหม่เปลี่ยนอะไรใหม่ก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวไอ้ไอ้โลมไอ้วิโรจน์เดี๋ยวได้เป็นหัวหน้าพรรค โดนตัดจริยธรรมกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆทีละคนทีละคน นะ เออจะสืบสานต่อคณะราษฎรโอ้ย นะไปสืบสานต่ออยู่นู่นเมืองนอกนู่นไป นะครับไปคนเท่ากันอยู่เมืองนอกนู่นไปดูอเมริกานู่นคนเท่ากันไหม นะคนอะไรนะฟิลาเดลเฟียโหเหมือนเป็นเมืองที่แบบว่าคนจรจัดเพียบอะไปดูอเมริกาไปคนเท่ากันไหม เออไม่มีประเทศไหนในโลกในโลกนะครับคนเท่ากันน่ะ นะ